เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตเราก็วนๆอยู่กับความทุกข์ความกังวล จนแบบ สงสัยว่าเอ๊ะต้นตอมันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับโดยอิงจากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ของครูเมตตา อุทกพันธุ์นะครับ หัวข้อน่าสนใจมากพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เท่าทันความคิด
ค่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยครูเมตตาก็ชี้ไปเลยนะคะ ว่าตัวการสำคัญที่ทำให้เราทุกข์เนี่ย ก็คือความคิดปรุงแต่งของเราเองนี่แหละ มันทำให้เราฟุ้งซ่านคิดวนไปวนมา บางทีก็คิดจนนอนไม่หลับเลย
ครับ สรุปง่ายๆคือที่ทุกข์กันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เพราะความคิดเราเอง
ใช่เลยค่ะ แต่ที่ครูเมตตาเน้นย้ำมากๆ แล้วก็น่าสนใจนะคะ คือมันมีการรู้อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่การรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้นกาย หรือที่เรียกว่าวิญญาณนะคะ การรับรู้แบบแรกเนี่ย พอเกิดขึ้น เช่น ตากระทบรูปปุ๊บ
ครับ
หูกระทบเสียงปั๊บ มันมักจะกระตุ้นให้เกิดการปรุงแต่งต่อทันทีเลย แล้วก็นำไปสู่ความทุกข์ได้ง่ายๆ
อ๋อ ไอ้การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ยนะครับ มันนำไปสู่ทุกข์ได้ยังไงพอจะขยายความเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ในคลิปยกตัวอย่างชัดเจนเลย สมมติหูเราได้ยินเสียงคนพูดคำว่า ไอ้ควายปุ๊บ วิญญาณทางหูก็รับรู้เสียงนั้น แล้วจิตมันปรุงแต่งต่อทันทีเลยค่ะ จากความจำเก่าๆว่าแบบ เฮ้ยนี่คำด่าคำไม่ดี
ครับผม
ผลก็คือ ความโกรธ ความขุ่นมัวก็ตามมา กลายเป็นทุกข์ในใจทันทีเลยค่ะ กระบวนการนี้มันเร็วมากนะคะ จนเราแทบไม่ทันสังเกตเลย
อ๋อเข้าใจแล้วครับคือมันไม่ใช่แค่ได้ยินเฉยๆแต่มีการตีความปรุงแต่งต่อทันที แล้วรู้อีกแบบที่ครูเมตตาพูดถึงแหละครับที่ว่าไม่นำไปสู่ทุกข์มันเป็นยังไงล่ะครับ
อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ครูเมตตาอธิบายว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบ รู้อีกชนิดหนึ่ง เมื่อกว่า 2,600 ปีก่อนนู่น เป็นรู้ที่ไม่คิดค่ะ เป็นสภาวะที่รู้แล้วก็จบตรงนั้นเลย ไม่มีการไหลต่อไปปรุงแต่งเป็นเรื่องราว เป็นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ให้วุ่นวายใจ
รู้ที่ไม่คิดโห ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับมันคือสภาวะแบบไหนพอจะอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ
ค่ะ ในทางธรรมสภาวะนี้เรียกว่าวิสังขารค่ะ ซึ่งครูเมตตาก็ใช้คำที่เข้าใจง่ายๆนะคะว่าจิตว่างหรือรู้ที่บริสุทธิ์ เป็นสภาวะที่จิตเป็นอิสระจากการปรุงแต่ง เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปฐมพุทธวจนะหลังตรัสรู้ใหม่ๆ ทำนองว่าท่านรื้อทำลายเรือน คือตัณหาอวิชชาที่สร้างภพชาติแล้ว และจิตของท่านก็เข้าถึงสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่งอีกต่อไป หรือที่ท่านตรัสเป็นบาลีว่า วิสังขตะจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคา ก็คือจิตที่มันดับสิ้นตัณหาแล้วไม่ปรุงแต่งแล้วนั่นเองค่ะ
ฟังดูเป็นสภาวะที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย จะเข้าถึงรู้ที่ไม่คิด หรือจิตว่างที่ว่าเนี่ยได้ยังไงบ้าง ในคลิปมีแนะนำไหมครับ
มีค่ะ มีแน่นอน แนวทางที่ครูเมตตาแนะนำในช่องเถรวาทวิถี ZEN ซึ่งท่านก็อิงตามหลักธรรมอย่างเช่นโกสัมพีสูตร หรือมรรคมีองค์8ในระดับโลกุตระนะคะ คือจะเน้นการภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งขึ้นมา เทคนิคหลักๆที่ครูเมตตาแนะนำบ่อยๆ แล้วก็ทำได้ง่ายๆเลยก็คือการชำเลืองกลับเข้ามาดูภายใน เห็นใจที่ว่าง
ชำเลืองกลับเข้ามาดูภายใน เอ๊ะมันคือการทำสมาธิแบบต้องเพ่งต้องจ้องหรือว่าทำยังไงครับ
อ๋อ ไม่ใช่การเพ่งจ้องเลยค่ะ แต่เป็นการใช้ความรู้สึกตัว พลิกการรับรู้จากที่ปกติเราส่งออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ให้กลับมาดูที่ภายในใจเรานี่แหละ เบาๆ สบายๆ เหมือนแค่เหลียวมอง ไม่ต้องเค้น ไม่ต้องบังคับอะไรเลยค่ะ
แค่เหลียวมอง
ใช่ค่ะ ครูเมตตาบอกว่า สภาวะว่าง หรือรู้ตัวตัวเนี้ย มันมีอยู่แล้วในใจเราทุกคน เป็นธรรมชาติเดิมแท้อยู่แล้ว แค่ลองชำเลืองกลับมาดูก็จะสัมผัสได้ ไม่ต้องไปสร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลย
แต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า พอชำเลืองดูใจแล้ว มันก็ยังมีความคิดฟุ้งซ่านอยู่ดีนี่นา ไม่เห็นจะว่างอย่างที่ว่าเลย แบบนี้คือเราทำผิดหรือเปล่าครับ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ ในคลิปครูเมตตาก็อธิบายไว้นะคะ ท่านอ้างถึงคำสอนของหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ ที่ว่าเห็นความคิดวิปัสสนาจึงเกิด คือการเห็นจิตว่างเนี่ยไม่ได้แปลว่าความคิดจะหายวับไปหมดนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าต้องไม่มีความคิดเลย
ดับไปเองตามธรรมชาติของมันค่ะ เราแค่เป็นผู้ดูผู้รู้เฉยๆ
อ๋อ เข้าใจละ คือไม่ใช่ไปกดความคิด แต่แค่รู้ทันมัน แล้วประโยชน์ของการฝึกแบบนี้ในชีวิตประจำวันล่ะครับ มันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงได้บ้าง
โอ้โห ประโยชน์ชัดเจนมากค่ะ ตามแนวทางที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านเคยสอนไว้นะคะ ว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง คือเราสามารถดำเนินชีวิตทำกิจกรรมต่างๆ ไปได้ตามปกตินะคะ แต่ด้วยใจที่ไม่ถูกความคิดปรุงแต่งครอบงำ มันก็จะทำให้ใจเราเบาสบายขึ้น ทุกข์น้อยลง
ครับ
แม้จะเจอเรื่องหนักๆ อย่างในคลิปก็มีตัวอย่างลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ต้องดูแลลูกที่เป็นออทิสติกนะคะ พอฝึกมองเข้ามาเห็นจิตว่างบ่อยๆ ก็สามารถดูแลลูกได้ด้วยใจที่สงบเย็นมากขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือนแต่ก่อน การอยู่กับรู้ตัวนี้บ่อยๆเนี่ย มันยังเหมือนการชำระล้างกิเลสหรือนิสัยที่ไม่ดีที่สะสมมาด้วยนะคะ
ฟังดูดีจังเลยครับ แล้วต้องฝึกนานแค่ไหนหรือต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
การฝึกนี้ทำได้ทั้งในรูปแบบเลยค่ะ คือการจัดเวลามานั่งสมาธิ เดินจงกรม เพื่อให้จิตสงบแล้วก็มีกำลัง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการฝึกในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ เดินเหิน กินข้าวทำงาน ให้คอยฝึกชำเลืองดูใจที่ว่างบ่อย
อ๋อทำได้ตลอดเลย
ๆ ใช่ค่ะ สั้นๆก็ได้ทำซ้ำๆ กลับมารู้สึกตัวที่ภายในบ่อยๆ เพื่อให้คุ้นเคยให้สภาวะรู้นี้มันชัดเจน แล้วก็มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ที่ครูเมตตาอุทกพันธ์นำเสนอผ่านช่องเถรวาทวิถี ZEN ก็คือว่าความทุกข์ใจส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เราเผลอไผลไปกับมันไม่รู้เท่าทันมันนั่นเอง แต่เราสามารถพ้นจากวงจรนี้ได้นะ ด้วยการฝึกฝนที่จะกลับมาสัมผัสรู้ที่บริสุทธิ์ หรือจิตว่างที่มันมีอยู่แล้วข้างในเรานี่แหละ ซึ่งพอเราเห็นตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นความคิดตามความเป็นจริง โดยไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไปค่ะ
เป็นแนวทางที่ น่าสนใจ แล้วก็น่าลองปฏิบัติตามมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแนวทางนี้น่าสนใจ อยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็ฟังการบรรยายของครูเมตตาอุทกพันธุ์ได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN นะครับผม ก่อนจะจากกันไป ลองใช้เทคนิคที่เราคุยกันวันนี้สักครู่ไหมครับ ลองผ่อนคลายแล้วก็ ชำเลืองดูใจที่ว่างข้างในเบาๆ ตอนนี้เลย บางทีอาจจะพบว่าประตูสู่ความสงบสุขนั้นน่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เคยคิดไว้ก็ได้นะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ